ครับกลับมาคว้าดาวก้าวหยิบล้านทางช่องAHi Channel คือรักเช่นเคยนะครับทางช่องAHi Channel นี่แหละ <laughs> วันนี้จะมาแต่เช้าได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามันอยู่ที่การอัปโหลดไง แต่วันนี้ก็มีข้อมูลหลาย ข้อมูลที่ท่านสนใจแหละคือรัฐบาลแหละนะส่วนใหญ่ก็เราจะเน้นไปที่รัฐบาลนะ แต่รัฐบาลบางทีก็ทำให้เราเหนื่อย <laughs> ดังนั้นเราก็เลยวันนี้ก็เลยเอาอันนี้ก็คือผู้สนับสนุนรัฐบาลนะเสื้อที่ใส่วันนี้ <laughs> มันเป็นอะไรครับเนี่ยอันนี้จะเป็นเขาพระสุเมรุ <laughs> สปายะ <laughs> สภาแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเขาได้รับการสนับสนุนมา <laughs> จากอะไรเชียร์ไทยใช่ไหมเราใส่กีฬาหน่อยวันนี้สู้กัน <laughs> วันนี้สู้สัญลักษณ์แห่งความสู้สู้ให้ถอยต้องชนะนะวันนี้นะก็เลยตรงนี้มาอ้าว ช่องAHi Channel เราก็ถือว่าเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์นะตำรับวิชัยสงคราม สู่จรงคโชคเป็นจรงคธาตุนะมาบอกกล่าวให้ท่านรับรู้พร้อมเคล็ดลับของดวงชะตาชีวิตดูดวงอย่างไรให้เข้าใจดวงชะตาดูดวงอย่างไรให้เข้าใจดวงดาวดูดวงอย่างไรให้เข้าดวงชะตาดูดวงอย่างไรเพื่อจะพลิกชีวิตของตัวเองให้หยิบเงินล้านนะเราก็มีวิธีการเคล็ดลับมาแนะนำท่านพร้อมกับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่โคจรเข้าสู่มุมให้โชคให้ลาภมีอิทธิพลต่อตัวเลขนะมาบอกกล่าวให้ท่านรับรู้ทุกวันนะวันนี้ก็สำคัญมากๆนะวันนี้ผมจะเอารัฐบาลมาวิเคราะห์ให้ดูด้วยนะ เป็นการวิเคราะห์นะเป็นการวิเคราะห์ศึกษาเรียนรู้คู่กันไปเพราะฉะนั้นเวลาท่านติดตามรับชมรายการเราก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมด้วยเพราะเราวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงคโชคเป็นจรงคธาตุ นะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเลขใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นวิชาล้วนๆ <laughs> ต้องเข้าใจตรงนี้นะ นะ เขาบอกฟังแล้วห้ามเอาไปแทงหวย <laughs> จะได้ไหมล่ะ <laughs> โอ้ย คนบางทีทำรายการก็บอกเนี่ยทำแล้วอ้าวไปแทงหวยโอ้มันจะได้ไหมล่ะ <laughs> อ้าวก็ตามนั้นแหละกันนะก็เตือนไว้ไงจะทำอะไรก็ต้องมีคำเตือนนิดหน่อยนะวันนี้เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาดูวันนี้เดี๋ยว ผมไม่พูดนะวันที่10 ธันวา25ท่านนะก็สมัครแจ้งความประสงค์ไปก่อนได้เลยนะครับที่ 06428810 อบรมภาคพิเศษจริงๆนะแล้วผมก็จะนำไปจุดเมื่อวานนี้ก็โอ้โหจุดที่ผมพูดมานี่แตกนะเมื่อวานนี่032อะไรอะแตกนะเมื่อวานเนี่ยแตกเป๊ะเลยชุดวิชาที่ผมให้ท่านดูท่านดูท่านรู้ ท่านรู้แต่ว่ามันข้ามคลองกันนิดหน่อยกันเองท่านดูท่านรู้เลยเมื่อวานเนี่ยผมเน้นเลย032อะเต็มเลย นะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นวิชาเนี่ยมันเป็นสุดยอดวิชาจริงใน Executive Channel นะเมื่อวานนี้ก็ท่านใดที่เข้าไปได้แล้วท่านใดที่เข้ายังไม่ได้ก็ บางทีผมส่งให้แล้วท่านก็ยังไม่ได้เข้าไปดูบางทีเข้าไปดูแล้วท่านบอกไม่มีเตือนมันเตือนเป็น YouTube นะตัว Y อ่ะท่านกดเข้าไปกดสักสองครั้งถ้ามันไม่ได้ก็ต้องกดสักสองครั้งนะครับต้องเป็นอย่างนั้นนะครับลองดูครับนะลองดูโอ้สุดยอดจริงเมื่อวานเนี่ยนะอ้าวผมก็วิเคราะห์รัฐบาลไปให้แล้วนะเมื่อวานแต่วันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะวันที่10นะวันที่10ธันวาเราเจอกันภาคพิเศษแน่นอนเลยชัวร์ปักนะ25ท่านนะส่วนท่านใดที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกนะตลอดปี12เดือนนะผมก็มีรายละเอียดแล้วท่านก็ ขอรายละเอียดได้ที่ 06428810 นะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยผมตั้งเป็นกลุ่มว่า <coughs> กลุ่มเป็น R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  G A Y R G A Y นะ List Group All Year นะ <laughs> กลุ่มของเราเนี่ยเป็นกลุ่มรหัสจักรวาลนั้นนะ R K R K นะ R K R K ก็ได้ R K นะ จะเป็นกลุ่ม I K R K นะครับกลุ่ม R K นะครับก็ List Group All Year รวยตลอดปีรวยตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาในกลุ่มนี้ผมจะรับ99ท่าน ในกลุ่มเนี่ยนะผมจะมีการเอาวิเคราะห์เจาะลึกอย่างของรัฐบาลออกปุ๊บเนี่ยนะอย่างวันเนี้ยรัฐบาลออกใช่ไหมวันที่2เราก็จะมาเข้ากลุ่มคุยกันเลยว่า ดวงดาวเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงในรอบต่อไปนะทุกวันที่2แล้วก็วันที่17นะประมาณนั้นในของรัฐบาลกันมาวิเคราะห์ก่อนให้รู้ก่อนเลยรู้ก่อน YouTube ที่ออกด้วยนะในกลุ่มนี้ผมไม่ตั้งเป้าไว้อย่างนั้นแล้วในกลุ่มนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์แบบเจาะลึกนะแบบสอนน่ะ แบบสอนให้ท่านน่ะสอนให้ท่านน่ะทุกวันอาทิตย์ละวัน อาทิตย์ละวันก็หมายถึงว่าสมมุติว่า เอาเลือกวันไหนก็แล้วแต่อาทิตย์ละวันนะอาทิตย์ละวันเวลาได้แจ้งทีหนึ่งอันนี้คือจะประมาณการอย่างนี้ ประมาณการอย่างนี้ว่าในกลุ่มนี้นะในกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ วิเคราะห์ เลขจากวิชาของเราแล้วก็ในบางวันก็จะสมมติว่าวันไหนที่เรามาสอนแล้วผมจะสอน True Compact ไปในนี้ด้วยวัน True Compact ก็สุดยอดนะ สุดยอดนะมา38มา30มาอะไรโอ้ยมาครบทุกกระบวนความเลย60ก็มา True Compact นี่สุดยอดเมื่อวานเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นวิชา True Compact ถ้าเรียนไปแล้วได้ตังค์แน่นอนนะไม่มีปัญหาเลยในกลุ่ม99ท่านนี่แหละนะแล้วก็เป็นกลุ่มที่ท่านอยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มนี้เนี่ยเราจะไม่มีพูดคุยกันเราจะไม่ นั่นกันคือวิเคราะห์ตัวเลขแล้วจบแล้วจบเลยนะจะไม่ว่าวิเคราะห์ต่อตัวนั้นดีตัวนั้นมาตัวนั้นเด่นไม่จับไม่ต้อง วิเคราะห์จบแล้วจบเลยนะมีหน้าที่นี้แล้วว่าท่านอยู่ที่ว่าท่านจะเดินหรือไม่เดินอยู่แค่นั้นไม่ต้องมาวิเคราะห์ต่อนะเพราะนั้นเราให้จบตรงนั้นกลุ่ม99คนนะผมรับแค่99คนกลุ่มนี้เพราะผมต้องการสร้างอธิจิต ให้เกิดขึ้นในกลุ่มนี้99นะมันก็จะวนเวียนถ้าเขียนเลข9อะครับมันเขียนเลข9วนเนี่ยมันก็จะ9วนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ผมต้องการให้เป็นกลุ่มอธิจิตมันเกิดจิตดวงที่3ขึ้นมานะดวงที่3ขึ้นมาที่จริงแล้วมันเกิดจิตดวงที่3คือจิตเราดวงหนึ่งกลุ่มอันหนึ่งแล้วก็เป็นจิตเกิดดวงที่3อันหนึ่งเพราะจิต ดวงที่3เนี่ยเกิดถ้าเราสร้างจิตอธิจิตดวงที่3ได้นี่นะ มันจะเป็นดวงที่ไปดูดเอาพลังแห่งความโชคดีต่างๆโดยทฤษฎีนี้เขาเชื่อว่าความคิดของมนุษย์นะครับมันเป็นคลื่น ใช่ไหมความคิดของมนุษย์มันเป็นคลื่นเมื่อความคิดมันเป็นคลื่นเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยเวลาใครคิดอะไรก็ตามเศรษฐีคิด ยาจกคิดคนดีคิดคนไม่ดีคิดอะไรต่างๆนานาทุกคนที่มีความคิดทั้งหมดมันจะเป็นคลื่นพอมันเป็นคลื่นออกมามันเกิดคลื่นโทรทัศน์คลื่นวิทยุไงครับมันก็จะส่งมาลอยอยู่กลางอากาศหมดเลย นี้ถ้าจิตท่านไม่ได้กลั่นกรองจิตท่านไม่ดีจิตท่านไม่ได้กลั่นกรองไม่มีตัวกลั่นกรองเขาจะรับคลื่นมาหมดเหมือนวิทยุอ่ะมันสามารถรับคลื่นได้หมดก็แทรกจุ้ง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 ฟังไม่รู้เรื่องดูไม่รู้เรื่องดูไม่เป็นดูไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันแทรกกันหมดไงเพราะถ้าคลื่นท่านไม่แรงมันจะแทรกกันหมดเพราะฉะนั้นความคิดมันก็จะมาวนเวียนหัวอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยอันนั้นดีอันนี้ร้ายอันนี้มาอันนั้นไม่มามันก็จะวนตรงนี้ทำบางทีก็คือตัดสินใจผิดพลาดเห็นไหมแต่ ถ้าเรามีจิตดวงที่3อ่ะมันเป็นจะดวงที่กลั่นกรองเพราะเกิดคำว่าอธิเนี่ยอธิจิตเนี่ยคือจิตที่ยิ่งใหญ่จิตที่เป็นฝ่ายดีจิตที่จะดูดเอาพลังที่ดีๆที่ยิ่งใหญ่ที่คนคิดที่มหาเศรษฐีที่เขาคิดกันคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตที่เขาคิดกันอะไรต่างๆนานาพวกนี้แม้แต่สิ่งดีๆที่เขาคิดกันแล้วมันก็จะลอยอยู่กลางอากาศไปคลื่นออกมาเนี่ยและจิตดวงนี้มันจะไปดูดเอาตัวนั้นมาสู่เรา นะพอจิตตรงนั้นเอาตัวนั้นมาสู่เราปุ๊บเนี่ยเราก็จะรับพลังตรงนั้นมาพอเรารับพลังตรงนั้นมาท่านทำอะไรก็แล้วแต่ท่านทำอะไรก็แล้วแต่นะความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับท่านนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าสำคัญนะผมเลยอยากให้มันเกิดเป็นจิตตัวนี้กลุ่มเนี้ยผมจะสร้างกลุ่มเนี้ยพอได้แล้วก็ มันก็ถือว่าเป็นสุดที่คุ้มมากๆนะท่านที่เข้าไปในกลุ่มเนี้ยถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆกับชีวิตของท่านนะคุ้มมากๆเลยนะครับคุ้มมากๆเลยโดยที่ว่าไม่ถึงวันละ10 บาทใช่ไหมไม่ถึงอ่ะวันละ10 บาทไม่ถึงอ่ะนะไม่ถึงวันละ10 บาทท่านกินกาแฟท่านอะไรให้ คนขอทานยังมากกว่า10 บาทเลยบางทีวันหนึ่ง นะรวมๆแล้วเดือนหนึ่งมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามันเป็นการสร้างอธิจิตของตัวท่านเองอะ ในกลุ่มเนี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มเนี้ยเราจะไม่มีทักทายตรงนู้นทักทายตรงนี้คือมาถึงวิเคราะห์ผมนัดวิเคราะห์จบแล้วจบเลยนะเพื่อให้จิตมันนิ่งเพื่อให้จิตมันนิ่งเป็นเอกคตาทางพุทธศาสนาเราเป็นเอกคตาจิต แล้วเมื่อเอกคตาจิตมันจิตที่พลังยิ่งใหญ่ความสำเร็จแล้วด้วยใจวันนี้เลยพูดตรงนี้นิดหน่อยนะครับเพราะวันนี้ไม่มีอะไรแต่ก็วงวิเคราะห์ให้ดูนะเอาตามนั้นละกันในกลุ่ม99เท่านี้นะเป็นกลุ่มอาเก อาเจแล้วกันนะอาเจตัวจีนะกรุ๊ปกรุ๊ปอะ risk group แล้วกันนะ risk group all year นะ risk group all year <laughs> ไก่ออกภาษา action ภาษาอังกฤษได้ก็พอออกมาให้หน่อยนะผมจะเรียนนะ <laughs> rich rich ต้องทำปากอย่างนี้ไหม rich <laughs> ทำปากไงครับ <laughs> ภาษาอังกฤษมันต้องทำด้วยท่าทาง action ปากเปิดไปหมดโอ้ยภาษาอังกฤษทำลายภูมิปาก <laughs> เอา Rich Group all year นะครับนะเพราะฉะนั้นก็99ท่านนะครับตามนั้นนะครับเอาแต่นี้ผมพูดไปแล้วมานี่เลยครับ มาใบอธิบายเลยแล้วกันนะ ใบอธิบายวันที่1เดี๋ยวผมจะพูดของฮานอยให้ฟังก่อนฮานอยนี่เป็นรอบไว้ซับน้ำตาไง <laughs> เอารอบไปซับน้ำตาเพราะใครอยากไปรัฐบาลเดี๋ยวผมมาให้นะมาให้เอาของฮานอยก่อนนะใบวิเคราะห์ก่อนนะ ใบวิเคราะห์ก่อน วันนี้ก็ใบวิเคราะห์ก่อนแล้ววันนี้ ในกลุ่ม Exclusive Channel ก็ไปติดตามทางโน้นเลยนะวันนี้ผมจะเอาตรงนี้มาวิเคราะห์ไว้ตรงนี้รวมเลย วันนี้ท่อง Exclusive Channel เนี่ยขออนุญาตมาตรงนี้หมดเลยนะคือให้ท่านใดที่มีโอกาสอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ด้วยกันผมจะเอามาตรงนี้หมดเลยวันนี้นะแต่เพราะว่าของรัฐบาลของอะไรต่างๆที่เป็น Exclusive Channel เนี่ยท่านก็ไปติดตามตรงนั้นได้อยู่แล้วนะได้อยู่แล้วเมื่อวานนี้ขึ้นให้แล้วแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตเอามาตรงนี้ขออนุญาตกลุ่ม Exclusive Channel เนี่ยเอามาตรงนี้ให้หน่อยอาหาร Channel นี่ <laughs> นะเอาอันนี้ใบวิเคราะห์ตามเดิมนะก็สายหวานตามเดิมเมื่อวานสายหวานก็ตามนี้นะอันนี้คือสายหวานถ้าเขาวิเคราะห์เอานะนี่ผมก็จัดตามระบบนะว่าวันนี้มัน KN มันอะไรอันนี้ผมว่าเอ้ยนี่มันวันที่31เอามาทำไมนะครับอันนี้วันที่30เมื่อวานนะครับอันนี้ของวันที่30เมื่อวานนะไม่ใช่ของวันที่1นะไม่ใช่ของวันที่1ตุลานะครับเนี่ยมาได้ยังไงนะครับ <laughs> วันนี้วันที่1ตุลาอันนี้ของเมื่อวานนะครับเนี่ยของเมื่อวานโทษทีครับโทษทีนะเดี๋ยวผมไล่ดูก่อนครับไล่ดูก่อนของวันนี้1ตุลาโทษทีมาอยู่ตรงนี้ครับ1ตุลา1ตุลาครับ1ตุลาเอา1ตุลาเลยผมเอามาเป็นนี่เลยนะผมวิเคราะห์ให้ท่านรู้เลยนะวันนี้เอาพิเศษนะผมทำให้ท่านพิเศษ1ตุลาเนี่ยนะ Executive Channel เลย เป็นวิเคราะห์ให้ท่านพิเศษเลยนะเอามาให้ท่านวิเคราะห์พิเศษเลยครับเนี่ยเอามาตรงนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวผมหาวันที่1ของผมก่อนไปไหนแล้วเนี่ยวันที่1ผมเนี่ยกลายเป็นวันที่30ได้ยังไง อันนี้เป็นวันที่30ไม่ใช่วันที่1วันที่1ผมหายไปไหนอะครับเนี่ย <laughs> วันที่1ผมหายไปไหน เอาวันที่1ผมมาอยู่ตรงนี้นะ นี่วันที่1ตุลาเนี่ยวันที่1ตุลาครับโทษทีว่าอันนี้วันที่1ตุลาครับสายหวานของวันที่1ตุลานะอันนี้วันที่1ตุลาครับเจอแล้วครับวันที่1ตุลานะ วันที่1ตุลา วันที่1ตุลาใช่ใช่ใช่ครับวันที่1ตุลามันถ้าดูผิดหรือไม่ผิดท่านดูที่ KON นะครับวันผิดหรือไม่ผิดเดี๋ยวดู KON ถ้า KON มันผิดแสดงว่าวันเราผิดอ้าวอันนี้ถูกแล้วครับ KON 6กับ1ใช่ไหม KON 1กับ1แล้วก็ RS วันนี้6กับ7นะ6กับ7เมื่อวานนี้ ผมว่ามัน4กับ5หรืออะไรของ RS เมื่อวานผมก็สับสนกันนะแต่วันนี้ผมไล่แล้วถูกแล้ววันนี้คือ RS มัน6กับ7นะ6กับ7นะเพราะนั้น6กับ7ก็ merge อยู่ที่6ถูกไหมล่ะพอ merge อยู่ที่6ท่านจะไปยิงอะไรล่ะเข้าไป6เนี่ยมันเป็น AR อยู่แล้วถูกไหมท่านก็วิเคราะห์ไปเดี๋ยว6เป็น AR ด้วยแล้วก็ merge ด้วยแล้วก็เป็น KN ด้วยเป็น RS ด้วยก็แสดงว่า6วันนี้ใช่ไหมล่ะของฮานอยนะของฮานอยอาจจะมาไทยด้วยนะอาจจะมาไทยด้วยนะมาก่อนได้โดย6เนี่ยนะ6นี่ถือว่าเป็นมุม AR ของไทยและเป็นไทยของฮานอยของไทยเป็นมุมป้านนะมุมป้านนะของไทยนี่เป็นมุมป้านนะเนี่ยพอเวลาทำเยอะๆมันก็สับสนนะ <laughs> มุมดาวอ่ะอ้าวเนี่ยผมก็เลยวางไว้ตรงนี้ถ้าเดี๋ยวผมจะไม่พูดมากหรอกฮานอยถ้าก็ไปวิเคราะห์เอาตรงนี้นะเราอย่าลืมว่า OS นะครับ เนี่ย OS ก็จัดไปเลยครับ64เลยใช่ไหมล่ะก็64เลยก็ไม่มีอะไรครับก็64แต่ว่าเอาตามนี้ถ้า6ไม่มาถ้าก็จัด17นะ6ไม่มาจัด17นะแต่ว่ายึด6ไว้ก่อนถ้า6ไม่มาก็17 6เป็น TSW อยู่แล้วถูกไหมล่ะท่านก็วิเคราะห์ไปตามนี้นี่ของฮานอยนะผมก็วาง46 17 67 06แต่ถ้าวางตามระบบบัญชีจริงก็มี17นั่นแหละ17นี่ถือว่าถ้า6ไม่มานะแต่ถ้า6มาท่านจะวางอะไร61ได้ไหม67ได้ไหมก็มีโอกาสมาไงก็วางไปตามนั้นแต่ว่า64 68 63 8กับ3มันเป็นวรโคตร68 63ผมว่ามันน่าจะมาเป็นรัฐบาลนะเพราะว่า8กับ3เป็นวรโคตรชอบมารัฐบาลอยู่แล้วใช่ไหมชอบมารัฐบาลอยู่แล้วอย่างเงี้ยวันนี้6แรงอ่ะวันนี้6แรงนะครับตามนี้นะอ้าวอันนี้ผมจะไม่วิเคราะห์มากนะผมจะพูดให้ท่านดูเฉยๆนี่ Relate of Ascendant ก็เมื่อวานนี้ก็โอเคอยู่นะ Relate of Ascendant ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับท่านก็วิเคราะห์เอาตามนี้นะตามนี้ไปนะครับอ้าว อันนี้ของวันที่1เดี๋ยวผมเอามาใบนี้มันหายไปจากหน้านี้ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมให้ท่านดูวันนี้นะอันนี้ของอันนี้จะเป็นของอะไรเนี่ยฮานอยไหมเนี่ย ฮานอยฮอยอันสปาดานังไหมเนี่ยฮานอยอันนี้จะเป็นของรัฐบาลแต่อย่างเงี้ยจะเป็นของรัฐบาลโอ้ยมันงงสับสนกันใหญ่เลย <laughs> มันทำเยอะท่านรู้ได้ไงว่ามันเป็นรัฐบาลครับเนี่ยอันนี้เป็นของรัฐบาลนะผมวิเคราะห์ไปเลยแล้วกันท่านอย่าสับสนนะอันนี้ของฮานอยฮอยอันสปาดานังมันมีธงอยู่อันนี้ก็ของฮานอยฮอยอันสปาดานังมีธงอยู่แต่เนี้ยมันเป็นของรัฐบาลแน่ ไหนนี่เป็นของรัฐบาลวันที่1แน่ท่านดูได้ยังไงว่าอันไหนใบไหนมันเป็นเนี่ยท่านดูว่าทำข้อมูลเยอะๆท่านดูว่ามันงงไหมอ่ะแต่ว่าผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมจะรู้เลยว่านี่เป็นของรัฐบาลท่านดูตรงไหนครับดูที่ KAW กับ KON เนี่ยถ้าเป็นของฮานอยท่านสังเกตตรงนี้ใช่ไหมถ้าเป็นของฮานอยปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นตัวเนี้ยคือ KON ใช่ไหม6กับ1ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นของรัฐบาลตู้มันจะเป็น KAW เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยนะรหัสของรัฐบาลเนี่ยเป็น KAW 567เนี่ยมันก็จะมี6อยู่ดีแหละผมก็เลยมาวางตรงนี้นะผมว่า6เนี่ยมันเป็นมุมป้านด้วยไง ผมว่า6063ของรัฐบาลนะ063 068จัดเลยนะผมว่ารัฐบาลเนี่ยมาไม่มาเราไม่รู้เลยเราก็วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักวิจัยสงครามสุจรงโชบิญญรงคธาตุนะ I มัน6ด้วยแล้วก็ KAW มัน5กับ6ด้วยทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย6กับ7เนี่ยบังเอิญมันเป็นอาสีติธาตุใช่ไหมและมันก็มาชน6กับ7ด้วยทีนี้ถ้าเกิดว่ากลุ่ม6กับ7มันมาเนี่ย6กับ7มันมาถ้าจะไปยิงกับอะไรครับถ้าก็ไปยิง TG เลยนะของไทยนะอันนี้ของไทยนะผมวิเคราะห์ไทยแล้วนะไปยิงกับ TG TG มีอะไรครับมี0มี1มี4มี3นะ TG นะมุม TG นะมี1มี0มี3นะอยู่ประมาณนี้มี1มี0มี3โดยที่เราถ้าเกิดเน้น0ก็คือ0เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านจะเอาวินก็คือ67038เนี่ย67038ท่านวินได้เลยครับ67038นะแต่อันนี้ของรัฐบาลนะอันนี้ของรัฐบาลผมพูดผมไปเจอหน้าไหนผมพูดหน้านั้นนะบางทีผมไม่ได้เรียงลำดับไว้ทำข้อมูลแล้วมัน เลอะเลือนนิด <laughs> ขออภัยท่านด้วยเอาผมเจอหน้าไหนผมพูดหน้านั้นนี่ของรัฐบาลนะท่านอย่าลืมนะผมก็วาง63 68ตัวเต็งนะ63 68เพราะว่า3กับ8เป็นมรโคตนะวรโคตชอบมารัฐบาลอยู่แล้วแล้วก็อย่าลืมวรโคตก็ชอบมาออมสินด้วยแล้วชอบมาลาวด้วยไงแต่ว่าวันนี้ไม่มีลาวไงแต่ว่าเนี่ยก็จัดไปตามเนี่ย06ถ้าเกิดว่า63 68มาถ้าก็เอา0มายิงเลยครับไม่มีอะไรครับ063 068นะจัดตรงนี้รัฐบาลนะแต่ว่าในกลุ่มเนี่ย143 1430เนี่ย1430เนี่ยมันเป็นมุม TG ใช่ไหม3เป็นวรโคตนะ0เป็นมุมที่ผมท่านไปดูใน Executive Channel นะว่าทำไมผมไปเน้น0นะท่านไปดูในช่องนั้นท่านไปดูในช่องนั้นแหละ Executive Channel ที่ท่านได้รับแล้วท่านไปดูว่าทำไมผมถึงว่าไปที่0นะผมมีตัวอย่างให้ท่านดูอ้าวอันนี้ของรัฐบาลเนี่ยรัฐบาล LD มันก็027ก็เน้น0อยู่ใช่ไหมก็เนี่ยครับ063 0 086อ่ะถ้าเราจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราดูหลักนะมัน3กับ8เป็นวรโคตนะของรัฐบาล ทีนี้เวลา3กับ8ท่านจะเลือกตัวไหนสำคัญนะตรงเนี้ยถ้ามันมานะถ้ามันมานะวรโคตมันมาถ้าวรโคตมันมามุมป้านมันมาไม่มีอะไรเขา63 68เลยครับ นะเอา0มายิงเอา TG มายิงถ้าจะเอา0มายิง1มายิง4มายิงก็ได้แต่ว่าบังเอิญถ้าเป็น63แล้วเนี่ย063แต่ว่า TG มา2ตัวนะคือ0กับ3นะ แต่ถ้าเป็น68ปุ๊บเนี่ยไอ้ TG เขาก็มาตัวเดียวคือ0เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลากลุ่มดาวครับกลุ่มดาวเนี่ยท่านต้องเรียนรู้ท่านเดี๋ยวท่านไปสอนในกลุ่ม99คนผมจะสอนตรงนี้ให้แบบละเอียดนะให้ละเอียดนะแต่วันนี้จะไม่พูดมากนะเอาตามนี้แล้วกันในของรัฐบาลนะนี่ของรัฐบาลนะอันนี้จะเป็น relate of ascendant รัฐบาลนะอันนี้จะเป็น relate of ascendant ของรัฐบาลอันนี้รัฐบาลก็ยืน6เห็นไหมล่ะเนี่ยก็มันมี681เห็นไหมล่ะเนี่ย681 680เนี่ยก็1กับ0ก็ใกล้เคียงกัน นั่นก็1กับ0มันก็ใกล้เคียงกันเพราะตรงนี้นะ เขาเรียกว่ารางวัลข้างเคียง <laughs> ใช่ไหมที่0มันเป็นรางวัลข้างเคียงหรือเปล่า รางวัลข้างเคียง1ไหมหรือ2 <laughs> นะเอาตามนี้นะเดี๋ยวใบขาวให้ท่านดูผมเอาใบขาวจะดูผมเจออะไรผมพูดนั่นไปนะอันนี้ใบขาวจะดูอันนี้จะเป็นของฮานอยเนี่ยจะเป็นฮานอยครับเนี่ยไอแผ่นนี้จะเป็นฮานอย นะอันนี้จะเป็นออมสินนะครับท่านก็ดูไปนะนี่นะท่านแคปไปดูแล้วกันครับนะผมให้ท่านนะวันนี้ตื่นตั้งใจให้ท่านรวยนะก็อันนี้คือเป็นรัฐบาลนะอ๋อเนี่ยนะอันนี้คือให้ครบเลยในใบขาวนะใบขาวครบเลยนะใบขาวครบเลยครับเนี่ย ก็มาตามนี้อันนี้ก็เป็นวันที่30แล้วไม่นั่นแหละอันนี้ก็มันค่าจะครบนะเดี๋ยวไม่ดูตรง ของ เดี๋ยวผมมาดูใบนี้นิดหนึ่งครับมันใบนี้มันขึ้นอะไรมาใบนี้ขึ้นอะไรมา1 ตุลาอันนี้ของฮานอยครับอันนี้ของฮานอยนะอันนี้ของฮานอยครับของฮานอยใบนี้มันหายไปหน้าฮานอยสักพักหนึ่งแหละนะผมก็เลยเอามาให้ท่านวันนี้นะเฉพาะวันนี้นะไม่งั้นใบนี้มันจะไปอยู่ใน Executive Channel ครับใบเจาะเนี่ยนะ อันนี้ก็คือตามนี้เลยครับ6กับ1ใช่ไหมนี่ของฮานอยนะเนี่ยถ้าท่านเห็นตรงนี้ KN ปุ๊บเนี่ยจะเป็นของฮานอยต่างนานาชาตินะครับนานาชาตินะถ้าเป็น KAW ปุ๊บมันจะเป็นของไทยนะชัดเจนนะผมจะแยกกันนะเวลาเราเห็นปุ๊บสังเกตท่านจะสังเกตตรงนี้ด้วยนะเวลาแคปไปดูอ๋ออันนี้เป็นของฮานอยนะแต่บางคนก็โอ้เอาฮานอยไปเล่นรัฐบาลไทยบางอดออกเฉย <laughs> ได้ตังค์แล้วแต่วาสนาไงก็เนี่ยครับก็ผมก็วางไว้ตอนนี้6 6มันเหมิดนะไอก็6KN ก็6นะแล้วก็LOD ก็6นะแล้วก็แต่ว่าตัวเหมิดมัน4ผมก็เลยจะวัด6 4เลยนะถ้า64ไม่มาก็17ที่ผมว่าเมื่อกี้นะแต่17ผมไม่ได้ใส่มาตรงนี้นะผมไปเน้น40 46แล้วก็60นะ ในเน้น6อะครับเพราะ6เป็น AR ตัวเดียวด้วยนะก็60 46อะครับเต็มๆเลยก็ประมาณนี้นะถ้าเกิดเพี้ยนจากนี้ไปก็17ใช่ไหมถ้า17ถ้าก็6 17ก็ได้นะวางมาหน่อยแล้วกันเผื่อ6กับ1มันมาคู่กันไงของฮานอยนะอันนี้ของฮานอยนะครับของฮานอยวางตามนี้นะท่านจะได้เห็นตรงนี้TW 8634นะ วันอาทิตย์8634ถูกแล้วครับวันอาทิตย์8634นะต้องเช็คนิดหน่อยเช็คกับท่านนี่แหละ <laughs> บางทีเราก็ทำแล้วก็เบอร์อ้าวอันนี้ Relate of Ascendant ของฮานอยอันนี้รอบ18ผมให้ท่านดูอย่างนี้แล้วกันนะรอบ10อันนี้รอบ18นะอันนี้เป็นพิเศษนะเมื่อวานนี้โอ้โหรอบนี้ตรงเป๊ะ02 023เลยนะนี่เป็นสายแต่ผมไม่ได้อธิบายนะครับท่านก็ดูแค่ไปดูท่านไปศึกษาดูแล้วกันนี่ผมพูดในช่อง Executive Channel อยู่แล้วนะก็ท่านก็เข้าไปดูอันนี้ผมจะไม่อธิบายในรอบ17ผมจะทำมาให้อย่างนี้นะท่านตัวเล็กท่านก็เอาแค่ไปดูเอาไปศึกษาดูนะอันนี้รอบ17นะ รอบ17เดี๋ยวผมจะอธิบายผมจะอธิบายในช่อง Executive Channel ขออนุญาตไปอธิบายใน Executive Channel อันนี้วันที่1ตุลาอันนี้ก็ของฮานอยเหมือนกันก็เหมือนกันเมื่อกี้เหมือนกันเมื่อกี้นะอันนี้เหมือนกันเมื่อกี้เหมือนกับเมื่อกี้ครับมันหลายใบแต่ท่านยังงงนะหลายใบอย่างงงครับเนี่ยจริงๆผมทำไว้ใน Executive อันนี้รอบ19นะรอบ19เมื่อวานนี้รอบ19เต็มเต็มเลยครับโอ้โหสุดยอด20ตัวเดียวโดดๆมาเป๊ะแล้วก็023ด้วยเต็มเป๊ะเลยเมื่อวานนี้รอบนี้โอ้โหสุดยอดมากใครอยู่ในช่อง Executive Channel นี่ถือว่าสุดยอดครับผมเจาะให้อย่างเงี้ยนะมีแค่เนี้ยนะเนี่ยมีแค่เนี้ยอย่างมีแค่2ตัวอย่างเงี้ย นะไม่ต้องไปคิดกันมากไม่ต้องไปรัวท่านชอบอ่ะท่านใดสายที่ชอบแบบวัดอ่ะสายวัดอ่ะเนี่ยโอ้โห Executive Channel นี่ถือว่าสุดยอดมากๆอันนี้ให้ท่านดูพิเศษนะให้ท่านดูพิเศษเลยครับนะเอาตามนี้แล้วกันวันนี้ก็พูดมาพอสมควรนะก็อย่าลืมนะครับ ช่องที่ผม เปิดให้ท่านที่เข้าไปในกลุ่มในกลุ่มเนี่ยผมจะเอาตรงนี้มาคุยให้ท่าน ให้ฟังหมดนะ มาวิเคราะห์ทำใบแบบนี้มาให้ครบจบกระบวนความเลยมาให้ครบเลยทั้งสูตรเลยทั้ง Relate of Ascendant ทั้งตัวที่ผมทำให้ดูรอบแต่ละรอบมันเป็นยังไงเป็นยังไงแล้วก็มาจัดตัว แล้ววันที่10เนี่ยผมจะเอาไปตัวคุยถึงเรื่องยามเอายามเข้าไปจับเอายามเข้าไปใส่เรื่องของตัวเลขด้วยวันที่10เนี่ยอันนี้พิเศษมากๆภาคพิเศษมากๆได้25ท่านเท่านั้นเองนะผมไปรับ25ท่านนั้นเพราะเอ็นท่านต้องรีบจองไปก่อนนะวันที่10ธันวาคมนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับเอาวันนี้ก็ยังไงก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับมันก็ต้องประเมินตัวเราเองด้วยส่วนหนึ่ง ประเมินจากไหนคือหนึ่งประเมินจากดวงชะตาชีวิตของตัวเราเองด้วยนะดวงเรามีสองอย่างคือหนึ่งในดวงเดิมพื้นฐานดวงเดิมเราเป็นยังไงเรื่องโชคเรื่องลาภต้องประเมินด้วยอันที่สองคือประเมินในดวงปัจจุบันนะหลักการประเมินดวงเนี่ยทำยังไงผมทำไว้ในคลิปแล้วต้องไปหาดูนะผมไม่ได้ทำไอที่เขาเคยทำผมยังศึกษาอยู่ว่าจะทำขึ้นให้ท่านยังไงท่านไปกดดูย้อนหลังได้แต่ว่าท่านไปไล่ดู <laughs> ที่ผมพูดไว้เสมอว่าการเช็คดวงตัวเองเป็นไงเช็คดวงปัจจุบันนะและเช็คดวง พื้นดวงเดิมท่านและเช็คดวงปัจจุบันเป็นยังไงนี่ก็เรียกว่าเป็นการเช็คดวงตัวเองประเมินตัวเองในด้านของโชคลาภเราเป็นยังไงแล้วประเมินหลายๆอย่างเข้ามาประเมินรวมกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่อยตัดสินใจนะการตัดสินใจขึ้นอยู่กับท่านนะเอาก็วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักวิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุนะให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าศึกษาเรียนรู้นะก็เรียกว่าศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะเป็นถ้าท่านมีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเรียบร้อยเลยครับไม่ว่าจะเป็น ระบบจิ้มกดเมื่อวานก็ทำงานเต็มที่ ถือว่าได้ตังค์นะถือว่าได้ตังค์มากแต่ถ้าคนที่มีระบบจิ้มกดและท่านศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะเป็นได้ตังค์ทุกวันแน่นอนชัวร์ปักและได้เยอะด้วยไม่ใช่ได้น้อยๆนะครับอ่ะ 06428810 เข้ากลุ่ม Risk Group Oil นะก็แจ้งไปนะครับที่ไลน์ได้เลย 0642881000 นะครับใครอยากสมัครเรียนก็แจ้งไปวันนี้นะครับวันอังคารคุณหญิงเข้ามาเรียนใครอยากจะมาเรียนกับแจก็เชิญนะครับ 0642881000 ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดียิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านโชคดีครับ